สวัสดีครับ วันนี้เราจะมานะครับปลดล็อกนะครับ mi account นะครับ เป็น Redmi นะครับ เก้า เอ มาเริ่มกันเลยนะครับ เปิดโปรแกรม Unlock Tool นะครับ เปิดขึ้นมานะครับ เลือกไปที่ MediaTek นะครับ เราก็มาดูนะครับ หัวข้อด้านตรงกลางๆนะครับ อี เอ็ม ไอ นะครับ ติ๊กถูกนะครับ แล้วก็เลือกรุ่นเลยนะครับ เลือกเป็น Redmi เก้า เอ นะครับ หลังจากนั้นก็มามุมด้านล่างนะครับ เลือกหัวข้อ Special นะครับ เลือก mi Cloud Remove นะครับ กด Start เอ๊ะ ไม่ต้องสิ อันนี้พอเลือกแล้วมันกดให้เลย อ่า นะครับ ที่ตัวเครื่องนะครับ กดทุกปุ่มนะครับ พร้อมกันให้เครื่องดับนะครับ แล้วก็ กด อ่า พอเครื่องดับปุ๊บอะเราก็ปล่อยมือได้เลยนะครับ อ่า จะเห็นว่าโปรแกรมวิ่งนะครับ วิ่งรอจนจบนะครับ ก็จะเสร็จกระบวนการ ในการปลดล็อกแล้วนะครับ มาดูตัวเครื่องกันนะครับ ตัดวิดีโอนิดนึงนะครับ เพราะว่ารอกว่าจะติดนี่นานมากนะครับ ก็ขั้นตอนที่เหลือเราก็แค่เซตเครื่องนะครับ อันนี้หน้าจอมันจะมืดนิดนึงนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้ตั้งแสงไฟนะครับ จริงๆก็พอมองเห็นนะครับ เดี๋ยวพอเราเข้าหน้าเมนูได้ สักหน่อยหนึ่งนะครับ หน้า หน้าเริ่มต้นอะไรพวกนี้มันก็จะ สามารถ นะครับ ปรับแสงไฟได้นะครับ เราก็จะปรับให้จอสว่างนะครับ ก็ตั้งค่าได้ตามปกติเลยนะครับ จะไม่ติดอะไรแล้วนะครับ เมลเมลก็ไม่ติดนะครับ ใช้เวลารอนิดนึงนะครับ แต่ละขั้นตอนใช้เวลานะครับ อ่าเนี่ยนะครับ จะสามารถเพิ่มแสงได้แล้วนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ